เป็นไรอ่ะ โอ้ยหนูไม่เห็นแม่เหรอลูก แม่อยู่ข้างหลังไงหนูแม่ข้าวปั้นอยู่ข้างหลังเห็นไหมเนี่ย แม่ข้าวปั้น มาเอาลูกหน่อยดิลูก
บ่เอาดอกพอ มันอยากไปไกลไม่ได้กินนมดอกค่ะ มันอยากออกมาข้างนอกเว้ย
ดู โอ้ยก้นแดงก้นดำหมดเลยนะเห็นไหมทุกคน ตัวนี้ดิ ยังไม่รู้เรื่องกับเขาเลยนะว่าเขากินนมกันนะเนี่ย ดูดิ ก่อนมาหน่อยก่อนมา ก่อนมาหน่อย เพื่อนกินนมแล้วลูกไม่ไปกินนมกับเพื่อนเหรอ ไปไหม
ไม่มาไปเยอะดอกอิ่มอยู่อิ่มอยู่ นั่งอยู่นี่ก็เย็นอยู่เด้ ฮะ กันนั่งอยู่นี่กันเด้ออย่ากวนไหลแม่นั่งนั่งกัน
เฮ้ยนอน หนาวหรือเปล่าพื้นมันเย็นนะเนี่ยโอ้ยหนูหนาวหรือเปล่าลูก
โอ้ยนอนจะบ้ายขนาดหนาวชันอยู่จุดๆเลย
ดู บ่นอะไรวะ ไหนให้ตาดูดิ ให้ตาดูหนูเป็นยังไง ไหนมาชมให้ทุกคนชมดิลูก อุ้ยหนูเป็นยังไงบ้างลูกหนูหนาวหรือเปล่า โอ้หนูตกใจ อุ้ยบ่นจังเลย หมาบ้านอื่นบ่นอย่างนี้ไหมลูก หมาบ้านอื่นบ่นอย่างนี้ไหม ไม่บ่นเหรอ แล้วหนูทำไมบ่นจังเลยอ่ะ โอ้ยบ่นจัง โอ้ยบ่นดูทุกคนดูบ่นขนาดนี้ <laughs> บ่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นอนเพื่อนกินนมนะแต่ตัวเองนอนตอนนี้กินอิ่มแล้วดูท้องป่องเลย ตอนนี้ก็มี นม แพะนะครับมาเสริมให้น้อง แล้วกินนมแม่ไปด้วยแม่ก็กินนมแพะลูกก็กินนมแพะ ส่วนแม่ข้าวปั้นนะครับผมมียาบำรุงแคลเซียมนะครับผมเป็นแล้วก็ยาบำรุงเลือดนะครับที่ให้น้องกินอยู่ ตอนนี้แล้วก็มีนมแพะนะครับ แต่น้องนี่น้อยนี่ก็เสริมนมแพะกับแม่ไปด้วยนะครับผม มีคนแนะนำมานะครับว่านมกระป๋อง กับนมผงนะครับนมผงจะประหยัดกว่าเดี๋ยวผมจะสั่งซื้อเป็นนมผงมาชงให้น้องกินกับแม่ครับปั้นกินนะครับ ตอนนี้น้องก็นอนนะครับผมนอน กินอิ่มแล้วก็นอนนะผมนี่นอนไม่สนอะไรเลยเย็นนะเนี่ยตอนเนี้ย ออกมาจากผ้าห่มเองผ้าห่มอยู่ข้างหลังครับผมที่นอนเขา ตอนนี้แม่ครับปั้นก็นอน กับลูกให้ลูกกินนมนะฮะ พักผ่อนเหมือนกัน พื้นตรงนี้จะเย็นนะครับผมเพราะว่าเปิดแอร์ไว้ตอนกลางคืนเอง ตอนเช้ามาก็ยังเย็นอยู่นะฮะ น้องก็เลยนอนอยู่ตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่า เย็นๆหน่อยแต่น้องก็สบายนั่นเองนะครับผมอากาศข้างนอกร้อนนะครับแต่ข้างในเย็น จะให้นอนอยู่ในห้องอย่างนี้แหละครับ <laughs> ดู ดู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 ฝันอะไรแล้วก็บ่นอีกแล้วเนี่ย ผมแอบหอมนะครับผมหอมตรงแก้มตรงนี้นะครับ <laughs> ตอนน้องนอน แอบหอมจุ๊บจุ๊บจุ๊บตรงนี้น่ารักมากเลยครับผม แต่จมูกน่าจะเริ่มเป็นสีดำขึ้นมานะฮะ น่าจะไม่สีชมพูอย่างนี้น่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำเหมือนของแม่นะครับ น่ารักไหมทุกคนน้องนอนแล้ว โดนตาแกล้งไง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็เด็กๆนะครับผมครบ4 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดมานะครับผม ตอนนี้เด็กๆก็ได้4 วันแล้วนะครับ อ้วนมาก กินนมแม่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย นอนครับผมกินแล้วก็นอนน่ารักอย่างนี้แหละครับผมความซนยังไม่เกิดนะครับถ้าน้องลืมตาเมื่อไหร่นี่โอ้โหความวุ่นวายจะบังเกิดนะครับ
อยากว่าน้องได้ไหมน้องนอนกัน จะพาให้น้องอยู่น้องอายอยู่ เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ